พวกเราตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่าพวกคุณทั้งสองคนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการโกงของนายประภาส
ใช่ค่ะ นอกจากจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว เราสองคนยังเกือบตกเป็นแพ้อีกด้วยค่ะ
หลักฐานต่างๆที่เรามีก็นำส่งตำรวจหมดแล้วค่ะรับรองว่าไม่มีอะไรกักไว้แน่นอนค่ะ
ดีแล้วล่ะครับ ทาง Healthy Plate ต้องขอขอบคุณคุณทั้งสองคนมากนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ถ้าอยากจะขอบคุณเป็นโบนัส สิบสอง เดือน อันนี้ก็ไม่ขัดศรัทธานะคะ
เรายังมีข่าวดีเรื่องที่จะบอกพวกคุณด้วยนะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ตำแหน่ง เอ็ม ดี ไงครับ เราต้องหาคนมาแทนนายประภาส ซึ่งเราก็เห็นว่าไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับพวกคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
แต่เราเลือกได้แค่คนเดียวจากพวกคุณทั้งสองคนนะครับ และคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือ
คนที่เหมาะสมที่จะขึ้นมาเป็นตำแหน่ง เอ็ม ดี มากที่สุดในตอนนี้ก็คือคุณอรยาค่ะ
พี่นิ่ม
ตำแหน่งนี้ต้องมีความรับผิดชอบสูงคุณอรยาเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็แข็งแรงกว่าดิฉันมากค่ะจึงเหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากกว่าแล้วถ้าจะให้ตำแหน่งนี้กับคนที่กำลังจะลาออกก็คงจะแปลกเกินไปค่ะ
ลาออกอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณยาชา เรายินดีให้คุณลาไปพักรักษาตัวจนกว่าจะหายนะครับ
ขอบคุณมากนะคะแต่ฉันก็ขอยืนยันที่จะลาออกค่ะคือตอนนี้ฉันได้งานที่อยากจะทำแล้วจริงๆนะคะ
คุณนิ่มคะโดนผู้บริหารว่าอะไรมาหรือเปล่าคะ
ถ้าโดนอะไรมาบอกดิวเลยนะคะเดี๋ยวดิวจะรีบไปวีนให้เลยค่ะ
ไม่ได้โดนอะไรหรอกจ้ะต่อไปเนี้ยเบเบ้ต้องขึ้นมาทำงานแทนฉันแล้วนะได้เวลาปล่อยของปล่อยทาเลนให้เต็มที่นะ
คะยังไงนะคะ
ฉันไปคุยกับผู้บริหารมาแล้วฉันเสนอให้เบเบ้ขึ้นมาเป็นรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศแทนฉัน
แล้วคุณนิ่มจะไปไหนคะหรือว่า
ฉันลาออกอ่ะ คนที่เป็น เอ็ม ดี คนใหม่ ก็คือโอปอ ทำให้เต็มที่นะฉันเชื่อว่าเบเบ้ทำได้ดีกว่าฉัน แล้วก็ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เคยร่วมงานกัน แล้วก็ถ้าเกิดฉันเคยทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือวีนใครก็ขอโทษด้วยนะ
ดิวต้องขอโทษคุณนิ่มด้วยนะคะที่ดิวเคยทำไม่ดีกับคุณนิ่มอ่ะ ดิวขอโทษทุกเรื่องเลยนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MONO ยี่สิบเก้า